สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม OutlawZ นั่นเองนะครับ อ่าก็วันนี้ผมก็ มาเล่นกันนะครับ โอเคก็พอดี มี AirDrop เนาะก็สนใจไม่ใช่น้อยนะครับ เกมนี้ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่นี้นะสองอย่าง ไม่มีอะไรเลย <laughs> อันนี้ผมอยู่ safe zone กลางนะครับ อ่า ของไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ตอนนี้ผมอยู่ safe zone กลาง อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เกมนี้เปิดเป็น demo อยู่เนาะ ไม่รู้ว่า demo อยู่เปล่าแต่เดี๋ยวน่าจะ demo แหละ airdrop เลยครึ่งชั่วโมงในการรี มาดูกันว่า ผมจะไปถึง airdrop ไหม หรือว่าจะนอนเป็นศพอยู่ข้างๆ airdrop ปะ ฮะ มีกล่อง ถึง airdrop แล้วยังนี่หว่ากล่องอะไรวะ กล่องอะไรอะ มันคือกล่องอะไร กูอยู่นอก safe zone แล้ว เปิดไม่ได้ ใช้ชะแลงเหรอ นั่นไงมันบอกว่าชะแลง มันต้องใช้ชะแลงในการเปิด ไม่มีชะแลงว่ะ เสียใจยัง ไปไปไปในเมื่อเราไม่มีอะไรเปิดเราก็ไป อีกสามร้อยเมตรข้างหน้านะครับ เห็นไป เห็นไหมครับข้างบน น่าจะ น่าจะเล็กไปเนาะ ตัวหนังสือ support ภาษาไทยเนาะเกมนี้พอปรับเป็นภาษาไทยแล้วมันตัวเล็กมากเลยอะ <laughs> ตัวเล็กจัง เฮ้ย ใน map นี้อาจจะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวก็เป็นได้ ผมว่า airdrop ไม่น่าจะมีคนหรอก ถ้ามีคนมันต้องหายไปแล้วสิ ถ้ามีคนไปเอา แคมป์ ซอมบี้เต็มเลยแคมป์ ไป airdrop ก่อนดีกว่า airdrop น่าจะถึงแล้วแหละข้างหน้าเรา แค่ร้อยเมตรเอง นั่นไป airdrop ไม่ใช่ นั่นมันเต็นท์ นี่นี่นี่ airdrop airdrop มีคนดัก airdrop ปะวะ เอ้ย มันมี airdrop มีคนดัก นึกได้เลยถ้าเกิดผมฟูกว่านี้ผมน่าจะมาดัก airdrop เข้าท่านะผมว่ากด Y เพื่อ อ๋อ ชวนคนเข้าตี้ มีคน อยู่ใน map กับเราด้วย เอามา เอาของมา โอ้ airdrop ของยังกระลัวเลย drop ของยังกากเลยอะ เรามาดูในนี้ดีกว่า ซอมบี้หนึ่งตัว ทดสอบความแม่นยำ โอ้โห ปืนยิงไม่ตรง <laughs> มันมี มันมีวิถีโค้งของปืนด้วยเหรอ มีวิถีโค้งของกระสุนด้วย สมจริงไปไหนเนี่ย โอ้โห ปืนแม่งโคตรโค้งเลยวะ กระสุนมันไม่ตรงอ่ะ กด X เพื่อ อ๋อ X เพื่อปรับได้ โอเค อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน กระสุน กล่องเครื่องมือ มีด มีดพกแมวอะ ไม่มีอะไรเลย นี่มีอะไรบ้าง ไม่มี อันนี้อะไร ปืน เก็บมา ปืนอะไรไม่รู้เก็บมาก่อน กล่องเครื่องมือเก็บมา แฉลง มีแฉลงไหม พอดีว่าอยากได้แฉลงอะนะ เอาไปงัดหน้าใครสักคนหนึ่งอะแถวนี้ ให้ปืน ปืนอะไร บาเลต้าปะ บาเลต้า เอ็ม เก้า นี่ก็อะไรไม่รู้ ปืนเยอะจังวะ ตรงนี้ดรอปปืนเยอะจัง อาหารการกิน จุดเย้ยเชี่ย ยิงไม่โดนภายในเม็ดเดียวอะ เอาไม่ตามเสียงปืนมาเหรอ เอาสบายกูแหละ แสดงว่าปืนนี้มัน ปืนนี้ก็ไม่ได้ใส่เก็บเสียงนะ โอเค กดไว้เพื่อเช็คคนนี่สินะ เอาไม่มีคนแล้วเหรอ อ๋อ ในเซิร์ฟนี้ตอนนี้มี มีผมคนเดียวสินะ อ้าว งั้นก็ฟาร์มฟรีดิ อ้าว easy win easy ride เอานะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ก็ฟาร์มฟรี ระบบการฟาร์มของเกมนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ กดค้างนะ เวลาเราจะใช้อะไรก็ตามแต่แม่งต้องกดค้าง เราไม่มีแฉลงมางัดกล่องอะ่ะ ผมอยากรู้ว่าในกล่องนี้มีอะไร มันต้องใช้แฉลงในการงัดอะ่ะ พอดีว่าไม่มี กดหกเพื่อกินขนม อะไรก็ไม่รู้กินไปก่อน อะไรก็ไม่รู้กินไปก่อน เราได้ปืนอะไรมาบ้าง อันนี้ปืนพกของรัสเซียนี่หว่า จากค่ายรัสเซียนี้เรเบตัน ปืนพกจากค่ายรัสเซียเต็มไปหมดเลย อ่า เก็บแต่อันที่ดีๆดีกว่า เดี๋ยวเรามาถอดกระสุน เก็บยา เก็บกระสุน เก็บเกาะ เกาะหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวเกาะหนึ่งเอามาใส่ดีกว่า เอาเกาะสองเก็บ เก็บเกาะสอง ใส่เกาะหนึ่ง แล้วก็กระสุนปืนสินะ กดแท็บนะครับ เพื่อดูไอ้กระบอกนี้เอากระสุนออกมา แล้วก็กระบอกนี้กระสุนเอาออกมา เอะกระบอกนี้สิ โอเค เอาออกมาเพื่อเราจะเอาไปขายนะ หาเงิน หาเงินเลี้ยงชีพนะ โอเค ขนมมา ยาไม่ต้องออก painkiller ขายเราต้องขายตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็ขายแดก ขายแดก เรียบร้อย ของในเกมนี้แม่งแพงมาก <laughs> เฮ้ย กระสุน เรามีกระสุน เรามีปืน กระบอกนี้มีกระสุนอยู่ปะเนี่ย ไม่มีกระสุนแล้ว ขายแดกไปเลย เดี๋ยวเราไปหาปืนภายภาคหน้า อ่ะ อ่า เราต้องถอดออกก่อนละ ขายแดกให้หมด อืม เรียบร้อย ขายไป ไอ้นี่คืออะไรวะ อ๋อ เหมือนเป็นการอัปเกรด อัปเกรดได้ด้วยเหรอ โอ้ เอ เค Mark เอ เค สอง Mark หนึ่ง Mark สอง Mark สาม พร้อมกับไอ้นี่ โห โคตรแพงเลย แพงจังวะ ใช้นี่สองอัน ไอ้นี่หนึ่งอัน โอ้ แพงเกิน พร้อมเงินอีกสองพัน ค่าทำ กูหาเอาดีกว่า อ่า เราไปตรงไหนก่อน เดี๋ยวดูก่อน ที่ใกล้ๆ ตรงนี้ผมว่าน่าจะใกล้สุดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้ เฮ้ย หรือว่าไปเมืองใหญ่ไม่น่าไหว เราไปเมืองนี้แล้วกัน Gas Station ชันชันชันไป เราไปดูกัน กด Y เพื่อดูคนนะ มีคนเข้ามาไหม เช็คเรื่อยๆ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ กลัวโดนดักฟาร์ม เกมในวันนี้ส่วนใหญ่มันต้องมาดักฟาร์มกันอยู่แล้วนะครับ และ safe zone ที่สามารถเก็บของได้ก็มีแต่ safe zone กลางนะ คือ safe zone เมื่อกี้นะครับ safe zone กลางที่ผมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโดนดักฟาร์ม หรือเราโดนดัก safe zone เนี่ย คือเป็นอะไรที่ระยำมาก ตอนนี้อยู่ในเซอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวนะ แต่รอของ full กว่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะไปบุกทลายรังโจรกัน <laughs> กูจะไปดักฟาร์มชาวบ้านเขา อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย ใช้ ใช้มีดเนี่ยนะ บ้าบ้าไปแล้วเกมนี้ เกมนี้แม่งบ้าไปแล้ว ใช้มีด เฮ้ยแต่ผมน่าจะ มันน่าจะมีขวานดิวะ มีแต่มีด เดินดีกว่า เดี๋ยวเราเจอซอมบงซอมบี้อะไรขึ้นมาเราจะได้ตั้งหลักทัน คีย์การ์ดอ่ะ อ้าว คีย์การ์ดเนี่ยไว้แลกกล่อง เก็บไว้ครบยี่สิบห้าอันนะ เอาไว้สำหรับแลกกล่อง ไว้ไปเปิด เย้ย เย้ย เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็มาเป็นฝูงเลย เชี่ย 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 ขึ้นมาไม่ได้หรอก กูรู้ซอมบี้เกมนี้โง่ โง่ทุกเกมอะโอ้ย เอ็ดเค เมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ๆก็เป็นแบบแม่งแตกออกมาเลยอะ ตกใจหมดไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห โง่ทุกเกมอะกูว่าซอมบี้อะ ว่าเกมนู้นก็โง่ เกมนี้ก็โง่ นี่ไงฮะ อยู่ๆแม่งก็โผล่พรวดออกมา สปอนอย่างนี้ก็ได้อะ มันสปอนแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เกินไป อยู่ๆก็เทพวบลงมาอย่างเงี้ย ตกใจหมด ทำไมซอมบี้แม่งฟันไม่โดนหัวเลยวะ เออ ตัวสูงๆหน่อยดิพวกมึงอะ อ้าย ฟันไม่ถึง มันฟันไม่โดนหัว เวลาเจอซอมบี้เราต้องขึ้นที่สูง อ้าว อะไรวะ melee up เฉยเลย อยู่ๆก็ melee up โอ้โห ใช้ melee จน melee ชำนาญเหรอ เอ้ย แม่เย็ด ยังจะตีถึงอีกอะ ตกใจหมดเลยฮะ ว่าอยู่ห่างแล้วนะ ประมาทไม่ได้เลยว่าเกมนี้ แม่ง เล่นกูซะตกอกตกใจหัวทงหัวทิ่มเลยฮะ กูไม่ได้กลัวหรอกนะ ตกใจ เสียงอะไร เฮ้ย อ๋อ กดชำแหละเพื่อเอาของได้ด้วยเหรอ บางตัวกดชำแหละได้ บางตัวชำแหละไม่ได้ ชำแหละได้นี่หว่าทุกตัวเลยป่ะเนี่ย ไม่ชำแหละได้เลยวะ ไหนดูดิ ได้เนื้อ เนื้อซอมบี้ เอาไปขายแดกได้ป่ะวะ เก็บมาก่อน เผื่อขายได้ อ๋อ มันชำแหละอย่างนี้นี่เอง มาเพื่อหาแฉลง กูมาเจออะไรเนี่ย ซอมบี้สปอนอัดหน้า แม่งสปอนซะกูตกใจ ถ้ามันรกมากๆเดี๋ยวผมทิ้งนะครับ เนื้อซอมบี้ เพราะว่าเราเก็บของได้จำนวนจำกัดนะ มันจำเป็นที่เราต้องทิ้งถ้าเกิด อันนี้คืออะไรงัดรถเหรอ โอ้งานรถตำรวจได้ของด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ของดียังวะ อีโวในตำนาน นี่ไงปืนรุ่นในตำนาน ห้าจุดห้าหก เน้นไปที่กระสุนมากกว่าปืนซะอีก อันนี้คืออะไร เลเซอร์ ของแต่งปืน ใส่นี่ไป อันนี้ก็ไฟฉาย โอ้โห ในที่สุด ในที่สุดผมก็มีไฟฉาย ในที่สุดผมก็มีไฟ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มัน อันนี้นี่หว่า คูณสอง ไหนดูซิ ไหนดูซิ เศษเหล็ก เราดูน้ำหนัก ดูของแต่งใส่นี่ไปแล้วกัน อ่าฮะ ไฟฉาย แฟลชแกเนต ให้ตายสิ เฮ้ย งัดตู้ งัดตู้เพื่ออะไรวะ เราได้อะไรมา รูทเบียร์ เฮ้ย แดกเบียร์ โอ้ กระเป๋า เฮ้ย ทำไมภาพมันแปลกๆ อย่าบอกมึงเมานะ เฮ้ย แม่อีเจ๊ กูรู้วิธีเย้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อยู่ๆก็วิ่งใส่ โอ้โห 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 เฮ้ย อยู่ดีก็วิ่งใส่ กูตกใจ ไอ้เชี่ย สายพันธุ์ใหม่เหรอ เอ็ดเค พันแผลก่อนเลย พอดีว่ามีเศษผ้าล่ะ พอดีว่าได้มา เย็ดแค่ตกใจหมดเลย อยู่ๆก็วิ่งใส่ อีเจนี่มันใครวะ มึงเป็นใครฮะอีเจ สัตว์อยู่ดีก็วิ่งใส่กูอีเวน ตกใจหมด อืม ใหญ่มาจากไหนวะให้ เชี่ย หูใจหายใจคว่ำไอ้สัตว์ ถ้ามึงเดินเข้ามาหาปกติจะไม่อะไรเลย ไอ้นี่แม่งวิ่งใส่เลย โอ้ย ไอ้สัตว์ อีเจ๊เอ้ย ได้ยามา ขอบใจหาค่าตีกู แม่งเอ้ยเชี่ย ไฟฉาย เอ้ยรถพยาบาล เอ้ยรถพยาบาลงัดได้ปะวะ เฮ้ย แปลกๆอย่างงี้ อย่าบอกนะว่า ใช่ไหม อ๋อ ยัง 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 ยังไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งัดได้ ไปงัดที่อื่นดีกว่า งัดที่สูงดีกว่า ไม่ไว้ใจพวกมึงไว้เชี่ยเกมเชี่ยนี่แม่งชอบหลอกดาวกู งับเขาให้ เฮ้ย ได้อะไรมาไม่รู้ อ้าว ของเต็ม ของเต็มเราควรทำอะไรเด ของเต็มก็ควรกินเดี๋ยวครับ รออะไรล่ะ อาหารมี งัดใหม่ เพื่อเอาของออกมา ยา painkiller กลับดีกว่ามั้งเนี่ย อ๋อ เสียงตัวละครแม่งไอ้ห่ากูตกอกตกใจ เชี่ยกูเจอไอ้เจ๊เมื่อกี้ไปกูหลอนเลย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย โอเค เดี๋ยวกลับดีกว่านะ ผมว่าน่าจะใช้มีดนี่งัดกล่องได้แหละ น่าจะใช้พวกมีดพวกอะไรงัดกล่อง แม่งไอ้เจ๊เวนไอ้สัตว์ <laughs> เชี่ยเอ้ย ครั้งหน้าก่อนมึง ทำกูขาย ทำกูอาย ทำกูตกใจ ทุกอย่างเลยมึง ทุกอย่างลงที่มึง เจอมึงเมื่อไหร่กูจะล้างทั้งโคตรเลย สัตว์ตกอกตกใจหมดไอ้เหี้ย อยู่ๆก็ อยู่ๆมันก็พรวดขึ้นมา ใครจะไปคิดว่าว่าแม่งอยู่ๆก็พุ่งใส่อ่ะ เออ ใครจะไปคิดล่ะ ไหนดูดิเรามีอะไรมาขายบ้าง เรามีเนื้อซอมบี้โง่ๆ ซึ่งไม่รู้ว่าจะขายได้ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อน อันนี้มันลานจอดฮอ ไหนวะ ไหน ไหน ไหนร้านค้า มันอยู่ไม่ไกลมากนะ แมปมันไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะ เนื้อซอมบี้ขายแดกไม่ได้นะครับ ทิ้งไปเลย เก็บไว้ทำไมไม่รู้ ทิ้งไปเลย โอเค เราจะได้จำเอาไว้ว่ามันขายแดกไม่ได้ เอาละที่เราต้องเก็บไปหาแสบคอเลยเมื่อกี้ร้องดังไปหน่อย <laughs> นี่กระสุน กระสุน เฮ้ย กระสุนหาไม่ยากนะผมว่า ผมมองว่าหาง่ายอยู่ อ่าฮะ ไฟฉาย แฟลชแกรเนต เก็บไป ยาเก็บไป การ์ด การ์ดเนี่ยเก็บไป ยานี่เก็บไป เอายากากๆมาใช้ อันนี้เก็บไป อันนี้มันซองของแต่งปืนปะ อืม แบนเน็ตเก็บไป กระสุน เอามาไม่ต้องเยอะ เอามาสักหนึ่งแม็กพอ ยี่สิบ แค่นี้แหละ เราไม่ได้ไปยิงกับชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้ว อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวถอดไอ้นี่ออกมาด้วย นี่ออกมา เอานี่ออกมาแล้วเอา นี่มาใส่แทน อ่า หลงหลง ใส่นี่ โอเค แล้วก็ เอานี่มาใส่นี่ โอเคเรียบร้อย ไหนลองดูดิว่าจะงัดได้ปะ ถ้างัดได้ก็ดี ไม่มีคนนะ ตอนนี้เซิร์ฟนี้ไม่มีคนเป็นเซิร์ฟที่ฟาร์มฟรีแม่งเมื่อกี้ทำกูตกใจสัตว์ งัดไม่ได้นะ น่าจะต้องใช้แฉลงจริงๆแหละ โอเคก็ ผมก็ไม่มีแฉลงนะ เลยงัดกล่องไม่ได้ และไม่รู้ด้วยว่าต้องไปฟาร์มอีกอะถึงจะได้อะแต่กระเป๋าแม่งน้อยเกินไปอะอยากได้กระเป๋าที่ใหญ่กว่านี้ แต่ก็โอเค แค่นี้ก็แสบคอพอแล้วเมื่อกี้แม่งทำกูตกใจ <laughs> โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย